บทุกคน มาแล้วนะครับ มาแล้วนะ สวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับ เมื่อกี้ลืมเอาไมค์มาอีกแล้วนะครับ มานะครับ โอ้โห โอ้โห เข้าเซิร์ฟผมมานะครับทุกคน เข้าเซิร์ฟผมมา เดี๋ยวจะให้ลิงก์เซิร์ฟเดี๋ยวนี้นะครับ นี่มาดูในไลฟ์อีกช่องได้ด้วยนะครับทุกคน ดีครับ ดีนะครับทุกคน คือ stream แบบว่าทุกคน ไม่มีคนมาดูเราเลย ว่าแล้ว น่าเบื่อ YouTube มากเลยนะครับ นี่เราให้ลิงก์เซิร์ฟกันแล้วนะครับ ทำไมก็รู้อยู่นะครับ ว่าช่องนี้มันเงียบ แต่ทำไมไม่มีคนเข้ามาดูเราบ้างเลยอ่ะ เราก็ทำคลิปบอกไปแล้วอ่ะ สงสัยจะไม่ได้อยากดูเรานะครับทุกคน แล้วสงสัยไม่อยากดูนะครับ ไม่อยากดูก็ไม่เป็นไรนะครับทุกคน วันหลังถ้าเรา stream แล้วก็ถ้าไม่มาดูกันก็ขี้เกียจ stream เนาะทุกคน ถ้าวันหลังผมทำแล้วก็ถ้าขี้เกียจ stream ก็คงจะไม่เป็นไรนะทุกคน ไงครับ สวัสดีครับ มาแล้วทุกคน เย้ มีคนมาด้วยทุกคนดีจังเลย เดี๋ยวช่องนี้เราจะ stream ตลอดนะครับ จะเป็นช่องสำหรับ stream ของเราเลยนั่นเองนะครับ ทำไมรู้สึกมันหนักยังไงก็ไม่รู้อ่ะทุกคน รู้สึกไม่ชินนะครับ พอมา stream อีกช่องอ่ะรู้สึกไม่เหมือนเดิมนะครับ บอกเลยไม่เหมือนเดิมนะครับแววมากันนะครับแวว สวัสดีทุกคน ทำไมไม่มีคนมาดู stream เราเลย ช่องนี้ก็ไม่มีคนมาดู ช่องนู้นก็ไม่มีคนดู ไม่รู้จะเอายังไงนะครับ หรือว่าจะไม่ให้เราทำคลิป ไม่ให้เรา stream โอเค ปิดช่องเลยก็ได้นะครับ ถ้าแบบนี้ โอ้ย เหนื่อยใจจริงๆเลยนะครับ ทำไมเมาส์มันแข็ง เดี๋ยวนะครับทุกคน ก็ว่าแล้วว่าทำไมเมาส์มันดูไม่แข็ง ว่าทำไมเมาส์มันดูไม่ลื่นนะครับในเกมอ่ะ ก็เพราะว่ามันนูนั่นเองนะครับ ผมไปปิดเมาส์ซะ ก็เลยไม่รู้สึกนะคะ มันรู้สึกแข็งแต่อย่างเดียวเลย ว่าแล้วทุกคน ก็สัญญาณเน็ตมัน ใน OBS มันบอกว่าดีอยู่นี่ เกิดอะไรขึ้นทุกคน อ่าฮะ โอ้ยแบบนี้ทนไม่ไหวแล้ว โอ้โหว่าแล้วนะครับ กราฟิกปรับตั้งเยอะแน่ พอดีว่าเมื่อกี้ผมไปทำคลิปมา หายค้างแล้วนะครับทุกคน หาย สวัสดีทุกคนนะครับ มันจะทำให้เมาส์เราแข็งทื่อเกินไปหรือเปล่า แค่หนึ่งก็พอแล้วมั้ง ไปกันนะครับทุกคน ว่าแล้วว่าทำไมผมรู้สึกไม่ชิน เพราะว่าผมกดแบบกด W อะไรแบบนี้นะครับ ที่จริงผมไม่เคยทำเลย โอ้ย ทำไมมีแต่คนชนะง่ายจังล่ะทุกคน เราต้องชนะ ไปกับ FC ของเราให้ได้เหลืออีกแค่2สีเอง ที่ผมไม่ชนะก็เพราะว่า มันหนักทุกคน ไม่รู้ทำไมก็ไม่รู้นะ เมาส์มันดูหนักๆนะครับ ก็เลยขยับยาก ไปกันทุกคน ไม่เอาแล้ว รอให้หมดเวลาแล้วก็ ไปดูดาวใหม่ดีกว่านะครับทุกคน โอ้โห ไม่มีคนมาดูเราเลย